มาใหม่แหละดูสิ หายยัง หายยัง แล้วเขาต้องไอ้นี่แชทใหม่ไหมเนี่ย โหลมีใครอยู่ไหม ยินมาหน่อยสิ ปกติไหม มีแจ้งเตือนอีกอะ แจ้งเตือนทุกอย่างนะยกเว้นไอ้ที่อยากให้แจ้ง เช่นแชทอ้วนอะไรเงี้ย เออบีเมื่อวานที่เขาบอกว่าเขาปิดจอแล้วเขาเขาก็เขาบอกว่าไอ้จอเล็กมันบังใช่ปะเขาเพิ่งรู้ว่ามันทำอย่างนี้ได้ว่ะแป๊บนึง เออเขาเพิ่งรู้ว่ามันทำอย่างนี้ได้มันเลื่อนไปทางอื่นได้ <laughs> เขาไม่รู้แล้วมันขึ้นอยู่ล่างขวาตลอดอ่ะเออ อืม ตะกี้ตะกี้เขามา stream แล้วแบบมัน อ้าเหมือนมันจะหมุนอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะ หรือมันเป็นที่เน็ต ขอเช็คความเร็วเน็ตแป๊บนะคะ สมมติว่ามันหมุนไม่เลิกเดี๋ยวเขาจะ ปิดไอ้นี่นะ ปิดบ้านม่วงนะ เหมือนเน็ตกระตุกใช่ค่ะใช่ค่ะ โอ้ยทำไมมันขึ้นไม่ไม่ไม่เต็มพันอะว่ามันขึ้นแค่ อ๋อไม่ต้องอัพโหลดใช่ไหมเออ มันต้องอัพโหลด มันได้แค่เจ็ดร้อยแปดสิบหกอะ ปกติมันไม่เป็นนะ ทุกคนเดี๋ยวเขาขอลงบ้านม่วงแล้วกันนะ ดูดีว่าแค่บ้านแดงกับบ้าน บ้านดำรอดไหมเออ บ้านม่วงก็ลาก่อนนะคะ เออวันนี้ฝนมันตกไปด้วยอ่ะ อืม สถานะสตรีมแย่ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้สักพักหนึ่งก่อนละกัน จะดูว่ามันหมุนอีกไหม ฮัลโหลใครยังอยู่บ้างตอบหน่อย ตอบหน่อยใครยังอยู่บ้าง อยู่ครับเอ้ยเหมือนมันค่อนข้างดีเลยเลยอะ เออดีเลยเยอะอยู่นะ หมุนจริงเขาลงบ้านม่วงแล้วนะทุกคน อำลาค่ะบ้านม่วง ถ้าให้พี่เลือกพี่ก็เลือกบ้านแดงกับบ้านดำเนาะ บายค่ะ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ตอนนี้มีแค่บ้านบ้านแดงกับบ้านดำนะคะ หมุนกันไหม เชื่อมต่อ มีเลยเหรอ เดี๋ยวรอดูสักพักว่าหมุนไหม ครับขึ้นลง เริ่มเลยเหรอ เออหมุนจริงเขาว่าเป็นที่เน็ตแล้วแหละไม่ได้เกี่ยวว่า stream กี่ช่องทางหรอก เออหรือจะ stream บ้านดำบ้านเดียวไหมล่ะ